ใครเป็นทีม Microsoft Edge ยกมือขึ้นครับ เอ ไอ สำหรับ Microsoft Edge มาแล้วบอกเลยว่าเปลี่ยนใจไปใช้อันอื่นไม่ได้แล้วแน่นอน เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่า Microsoft เนี่ยลงทุนให้ OpenAI เลยได้สิทธิพิเศษในการใช้ เอ ไอ ทุกตัวของเขามาใช้ในทุกเครื่องมือของตัวเองเลย Microsoft Edge ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาเอามาปลักนะครับ ความน่าสนใจคือนอกจากมันจะใช้ Microsoft New Bing มา plug in อยู่ในมันแล้วเนี่ย มันสามารถทำอย่างอื่นได้เยอะมาก วันนี้จะไปดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งเลยคือมันจะโผล่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วเราก็สามารถ search ได้ เช่น ไปวางแผนเที่ยวไปฮ่องกง สาม วันหน่อย สามารถไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ และใช้ความฉลาดของ จี พี ที โฟร์ เนาะในการสรุปข้อมูลมันมาให้เรานะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่มันสดใหม่มากกว่า มาจากโลกอินเทอร์เน็ตที่มีข้อมูลเยอะกว่า แล้วก็บอก reference ด้วยเนาะว่ามันมาจากเว็บไซต์ไหนอย่างเงี้ย Visit Victoria Park ตึ๊ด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 อย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะแนะนำด้วยว่าเราสามารถถามอะไรมันต่อได้เนาะ อันนี้คือเรื่องปกติอยู่ใน Bing อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเนาะ ความพิเศษมันอยู่ที่ว่าถ้าเราเปิดเว็บไซต์แล้วเรากดปุ่มนี้นะครับ มันจะสรุปมาให้เลยเนาะ ถ้าเราบอกว่าช่วย summary สิบ new ผมเขียนว่าให้มัน summary new feature ใหม่จาก Canva นะครับ จากเว็บไซต์ด้านซ้ายเนี้ยมาเป็น bullet point ให้หน่อย ผมกดอันนี้นะครับอ่าเห็นไหมมันก็จะไปอ่านหน้านี้นะครับ แบบรวดเร็วมากๆ แล้วก็มาสรุปให้เราเลย นอกจากนี้ นอกจากนี้ ไปอีก ไปให้ยากกว่านี้อีก พี ดี เอฟ ครับ สมมุติผมบอกว่าช่วย summary พี ดี เอฟ หน้านี้หน่อยเห็นไหมผมยังเปิดเป็นเว็บไซต์เลยนะครับ เปิดจากเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วผมกดอันนี้นะครับ ผมเข้าเว็บไซต์ search Google เจอ พี ดี เอฟ นี้ของ ARK Investment เนาะผมเปิดทิ้งไว้นะครับ ยังไม่ได้ดาวน์โหลดลงเครื่องเลยเนาะมันสามารถอ่าน พี ดี เอฟ แล้วสรุปมาให้เราได้ แล้วถามต่อนู่นนี่ก็ได้เนาะเพราะมันก็ suggest มาเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ความเทพของเขายังไม่จบ อยู่ดีก็อยากอ่านเรื่อง Design Thinking ที่ ซี ซี ดี ซี ทำไว้อย่างดีมากๆเลยเนาะอุ้ยแต่มันอ่านยากจัง ช่วยสรุปให้ฉันหน่อยนะครับเขาลืมว่าเป็นภาษาไทยเนาะเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความนี้เป็นข้อความเกี่ยวกับหลักสูตรการคิดเชิงของ ซี ดี ซี ซึ่งเป็นหลักสูตรตึ๊ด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 ดูซิว่าก๊อปไหมหรือสรุปมาวัตถุประสงค์ สมมุติผมไฮไลท์อย่างนี้นะครับ แล้วผม send ไปเพิ่มเนาะมันจะถามว่าคุณต้องการให้อะไรอธิบายเพิ่มเติมอ่ะโหมีการ search ข้อความนี้นะครับ เข้าไปที่แชทแล้วไปค้นหาต่อแล้วมาอธิบายต่อด้วยเนาะว่ามันเป็นประโยคที่ถูกใช้ใน Design Thinking Process กันเยอะมาก เพื่อทำให้ encourage ให้คนเนี่ยครับกล้าที่จะ take risk กล้าที่จะเสี่ยงนะครับกล้าที่จะเรียนรู้ผ่านความผิดพลาดของมันนะครับภาษาไทยยังไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าถ้า search เป็นภาษาอังกฤษเนาะมันอ่านภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ แล้วตอบเลยภาษาอังกฤษจะค่อนข้างแม่นยำขึ้นกว่าเดิมเนาะแต่ถามว่ามันตอบภาษาไทยได้ไหมมันตอบได้แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้ จี พี ที โฟร์ เนาะซึ่งภาษาไทยมันค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งแล้วนะครับอีกอันนึงนะครับถ้าใครสังเกตจะเห็นแท็บ Compose นะครับ Compose เนี่ยมันสามารถให้เขาว่าช่วยงานเขียนของเราได้เนาะสมมุติผมอยากจะเขียน combine design thinking process with Chat จี พี ที อ่าหลักสูตรนี้ผมสอนอยู่เนาะแล้วเราอยากให้มันเป็นบล็อกนะครับแล้วเราบอกว่าขอ medium ละกัน แล้วเราก็เราอยากให้มัน Professional ระดับหนึ่งแล้วกันนะเป็นงานขายเนาะผมกด generate draft นะครับอ่ามันเขียนมาให้เลยอ่ะ how to combine design thinking process with ChatGPT นี่ตึ๊ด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 ใครสนิทกับอาจารย์สามารถบอกได้นะครับว่าคอร์สนี้น่าเรียนในองค์กรมากๆ และชวนผมไปสอนได้นะครับ โอเค เขียนดีมาก เขียนเสร็จแล้วเนาะ สมมุติเราเปิดแอปโน้ตอยู่นะครับ เรากดหนึ่งปุ่ม ไม่มา บักนะครับ เรากดหนึ่งปุ่มไม่มาก๊อปก็ได้ครับ กด copy แล้วกดวางนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บล็อกที่เขียนผ่านเบราว์เซอร์โดยที่ไม่ต้องเปิด Chat GPT เลย เปลี่ยน mood and tone ได้ด้วย เปลี่ยน format ได้ด้วย เปลี่ยนความยาวของบทความได้ด้วยเอาจริงๆสำหรับผม Microsoft Edge เนี่ย ปกติมันก็เร็วกว่า Google Chrome อยู่แล้วเนาะพอเอา จี พี ที ใส่เข้าไปนะครับ กลายร่างมันเป็น Super Edge เลยนะสำหรับผม ก็เป็นเบราว์เซอร์ที่ส่วนตัวแล้ว ถ้าตัวอื่นยังปลั๊กพวกนี้ออกมาให้เทียบเทียบเท่าไม่ได้นะครับ ผมคงต้องเลิกใช้ Safari แล้วหันมาเปลี่ยนใช้ Edge หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ไม่แน่ใจว่าเปิดแบบเป็นทางการหรือยังนะครับ เพราะว่าผมก็ชอบไปกด Join Waiting List มั่วๆ แล้วมันก็ใช้ได้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวหาข้อมูลมาให้นะครับ หาแล้วหาไม่เจอจริงๆนะครับว่ามัน Public หรือยังนะครับ ถ้าใครได้แล้วก็ลองไปใช้กันดูนะครับ คุณจะติดใจกับ Microsoft Edge แน่นอน